하늘이 고운 날 나는 네 손을 꼭 잡고 걸었어. 바람에 흔들려 춤추는 잎사귀와 색이 예쁜 들꽃이 좋았어. 날 바라보던 눈빛이 좋아. 날 안아주던 그 넓은 가슴도 내 몸을 맡기던 붉은 빛 도는 너의 입술도 나는 아직 그리워. Love you, I love you, love you. 너를 너무 사랑해. Love you, I love you, love you. Baby, I can't leave you, so love you, I love you, love you. 다시 널 데려와. I'll never be without you. 햇살이 좋은 날 가슴은 비를 내리고 있었어. 눈이 부신 건지 마음 시린 건지 그저 울고 싶기만 했었어. 아, 우리 둘이 아름답던 그때로 날 알아보던 그 시선 속으로 돌아가 너에게 다시 사랑을 주고 싶은데 나는 아직 그리워. Love you, I love you, love you. 너를 너무 사랑해. Love you, I love you, I love you. Baby, I can't leave you.
ยังไม่ได้แกะนี่เลยมั้ย
พระเจ้าจะเองแรงมันเยอะเดี๋ยว
<laughs>
ที่อยู่ณที่นี้ที่มารวมเป็นพลังขอให้รวมเป็นพลังเป็นพลังเดียวเพื่อที่จะ โอบอุ้ม ดวงใจทั้งสองดวงนี้ซึ่งจะครองรักกันต่อไปในอนาคตให้มีความสุขมีความเจริญต่อไปในภายภาคหน้าตราบนิรันดร์
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน มงคลสมรสของกับผมนายดำ ชุมพรครับขอบคุณครับ
พี่น้องชาวชุมพร
สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปอและก็พี่ดำนะคะ รู้สึกยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มใจมากนะคะ ที่แขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ กรุณาสละเวลานะคะ มาร่วมงานเราคือมองไปทางไหนก็เต็มทุกโต๊ะเลย แล้วก็มีแต่รอยยิ้มนะคะ แล้วก็ใส่เสียงหัวเราะนะคะ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะคะ ท่านประธานนะคะ ทั้งสองท่านที่ขึ้นมากล่าวอวยพรให้แก่ปอแล้วก็พี่ดำนะคะ ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ คณะครูนะคะ ซึ่งบางท่านหลายท่านเนี่ยเดินทางไกลมากนะคะ เพื่อที่จะมาร่วมงานของเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ ขอขอบคุณก่อนนิดนึงค่ะอาจารย์ ขอบคุณนะคะ เบื้องหลังความสำเร็จของงานนี้นะคะ ญาติพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ คือช่วยในการดำเนินติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ จนทำให้มีงานวันนี้เกิดขึ้นมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ดำแล้วก็ครอบครัวของพี่ดำที่เอ็นดูและก็เมตตาปอนะคะ ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เป็นผู้ให้แก่ปอเสมอมานะคะสำหรับความรักและความห่วงใยนะคะ ขอบคุณอีกนิดนึงค่ะ ขอบคุณคนที่ทำให้เรามาเจอกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่เอสและก็ตุลนะคะ ถ้าไม่ได้ทั้งสองคนนี้นะคะ ปอกับพี่ดาวก็คงไม่ได้มาเจอกันในวันนี้เช่นกันขอบคุณมากค่ะ และขอบคุณอีกคนนึงก็คือขอบคุณเจ้าบ่า ขอบคุณเจ้าบ่าวที่อยู่ข้างกันนะคะ ที่ไม่เคยทิ้งปอเลยเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
I love you, I love you. 다시 날 데려가. I never be without you. 혼자 울다가 웃다가 화냈다가 널 그리다가 밤새 뒤척이다가 눈을 감아 매번 그러다 보면 아침이 와. 너를 언제까지 못 잊을까? 나는 매일 그리워. Love you, I love you, love you. 여전히 널 사랑해. Love you, I love you, I love you. Baby, I can't leave you, so love you, I love you, I love you. 돌아와. I never be without you.
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้าง
วิดีโอครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกภาคภูมิใจมากที่แย่งเพื่อนได้
เอาครับ ไม่ทราบว่าพลาดกันได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นของเพื่อนแต่จริงๆกระโดด ไอ้